MacBook Pro 15 นิ้วปี 2010 เครื่องนี้นะครับ มีอาการบูตและจอขาวนะครับ เป็นอาการประจำของ MacBook ปีนี้นะครับผมดูครับ บูตขึ้นมาแล้วหน้าจอขาวนะครับ อาการนี้เป็นอาการประจำของ MacBook 15 นิ้วปี 2010 ถึงปี 2011 นะครับ มีวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาซ่อมกันนะครับผม ตอนนี้เราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็เทสเครื่องกันนะครับผม